สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมดูเจ้า RYUKA RYUKA นะครับนี่ แต่ทรงโคตรเท่มากเลยครับ นะครับ ให้ดูทุกมุม โอ้โชคนี่ยางงามเลย เครื่องน่าจะสองร้อยซีซี หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ คันนี้นะครับ เอามาซ่อม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ไฟแบตเตอรี่โชว์ ทำอะไรก่อน คือฟังเสียงแล้วมันเหมือนกับ เจ้าลูกปืนสตาร์ทนะครับ ลูกปืน one way อะ เฟืองสตาร์ทมันไม่เกาะครับ เหมือนมันรูดนะครับ อืม เหมือนมันรูด เอ่อ เราลองชาร์จแบตดูก่อนไหม ว่า นะครับ เพราะว่าไฟแบตมันโชว์นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จแบต แป๊บหนึ่ง แล้วลองสตาร์ทดูใหม่ ถ้ามันรูดอีกเหมือนเดิมแล้วก็ ต้องแกะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ คีบเครื่องชาร์จแล้วนะครับ แบตเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเจ้า RYUKA ครับ ผมยังหาไอ้ รหัสซีซีไม่เจอเลย น่าจะสองร้อยแหละ เครื่องเขาใหญ่ขนาดนี้นะ เดี๋ยวรอสัก ตอนนี้ไฟ ขนาดตั้งไว้ที่ห้าแอมป์ ครับ สักยี่สิบนาที น่าจะ น่าจะเต็มนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยขีดแบตเตอรี่เขานะครับ เกือบเต็ม ลองดูครับ อ่า รูดเหมือนเดิม นะครับ ถ้ารูดเหมือนเดิมเราก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ แล้วเรามาดูไปด้วยกันเลยครับว่า มันจะเป็นที่ ตัวนี้รูดไหม แต่ทีนี้ถ้าตัวนี้รูดจริงๆ ผมจะหาอะไรได้หรือเปล่า มาเราดูลองดูกันครับ เอามุมเนี้ยเนาะ มามาดูกันครับ เปิดฝาสามตัวนี้ก่อน มันน่าจะมีเฟืองอยู่ตรงนี้ อืม โอ้แน่นจังนะครับ นี่ไง กระเด็นออกมาเลย มีแหวนหนึ่งตัวมีเฟืองหนึ่งอัน ข้างในก็มีแหวนด้วยนะครับเนี่ยมันจะหล่นเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวขอพิจารณาดูสักครู่ ครับโอ้มีเฟืองหลายชั้นนี่ เอ่อ อืมเราต้องถอดตัวนี้แล้วนะครับ ต้องถอดตัวนี้ เดี๋ยวเอาอ่างน้ำมันเครื่องก่อนครับเอามาลองน้ำมันเครื่อง โอเค มา เรามาเลื่อยดู เอาออกดูกันเลยครับว่า เฟืองสตาร์ทรูดเนี่ย เราจะมีอะไรใส่ให้เขาไหม เอาแค่ประเก็นนี้ก็น่าจะต้องตัดเองแล้วนะ พยายามครับ อย่าให้ประเก็นขาด แต่ถ้ามันจะขาดมันก็ห้ามไม่ได้แล้วครับ ได้ไหม อ่ะหยุดแล้ว โอเค เอาโชคดีของเราประเก็นไม่ขาดนะครับ อุ้ยขาดนี่หว่า ขาดไม่เป็นไร เราค่อยเอาประเก็นหนังตัดเอา เขาก็มีเฟือง มีแหวนบางๆนอกใน เฟืองหลายตัวนะเนี่ย อ๋อมันไม่ใช่วันเวเหรอข้างใน แล้วตัวไหนเป็นวันเว น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เดี๋ยวขอพิจารณาสักครู่นะครับ เพราะว่า เรายังไม่เคย ได้แกะรถอย่างนี้เลย นะ ตัวนี้มันติดตายเลยเหรอมันไม่หมุนเลยนะครับเฟืองที่ติดอยู่กับล้อแม่เหล็ก แล้วก็ เข้าจานไฟออกยังไง ไม่มีเกลียวไม่มีอะไรให้เรา ได้ดึงเลย เดี๋ยวต้องยิงออกก่อนครับเบอร์สิบสี่ ติดกาวอย่างดีทีนี้นะ เราจะเอาออกยังไง อืม มันดูดรูได้เหรอ มันต้องขันน็อตเข้าไปตรงนี้ครับแล้วก็ แล้วเอาตัวไหนเอามาขันทีนี้ งานเข้าเลยไหมล่ะ ลองดูนะ เฮ้ยตัวนี้ได้ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ได้ครับ อ้าว ได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยว เดี๋ยวลองค้อนเคาะดู แน่นจริงๆ อ้าวออกมาแล้วครับ โอ้อย่างนี้ก็ง่ายดีนะครับ เขาก็เป็นวันเวย์อยู่นะครับแต่ว่า มันติดยังไงก็ไม่รู้ มันติดเลยครับมันไม่หมุนเลยนะครับ อืม ตัวนี้มันบูทเฉยๆ เดี๋ยวพิจารณาสักครู่นะครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปครับที่มันไม่เกาะนะครับเวลาสตาร์ทแล้วมันวืดนะครับ ก็จะเป็นที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อดู เมื่อกี้ที่เรายิงมัน มันก็หมุนอยู่นะเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหมุนได้อยู่ แต่ว่ามันฝืดมากเลยครับ เดี๋ยวจะหมุนออกดึงออกด้วย ไม่ออกนะครับไม่ออกนะครับ ต้องงัด งัดทีละข้าง เออ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับท่านผู้ชม พอออกมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ หล่นแล้ว หล่นแล้วนะ นี่นะ คือ ข้างในมันแตกนะครับ ร่องมันแตกนะครับ มันก็เลยทำให้ติด ติดแล้วก็ แล้วก็พังหมดแล้วครับ นะครับคุณคงต้องหาตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาใน ในกลุ่มในแอปนะครับ ก็รู้สาเหตุแล้วนะครับ ที่ทำให้มันสตาร์ทไม่ได้นะครับก็คือลูกปืนสตาร์ทหรือว่าลูกปืน one way พังนะครับ เจ้า RYUKA ของเรานะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรก่อนครับ ก็เดี๋ยวได้มาแล้วหรือยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ในตอนต่อไปนะครับของคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ